ปาดกับข้าวมื้อนี้ กะสบายดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มากินข้าวนำกัน ของของมักของมัก เมนูของโปรด แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้า ใส่ผักขา นี่ หน่อไม้ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีทอดปลาแห้ง ทอดปลาที่ว่าตากมื้อนั้นน่ะ เอามาทอดเนาะ อันนี้ก็คือป่นปลา ป่นปลาค่อน้อย มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน ป่นปลาค่อน้อยจ้า มีลวกผัก ลวกดอกแค นี่ ลวกดอกแค แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม โอ้ย อาหารมื้อนี้หรูหรา <laughs> หรูหราสำหรับเฮาเนาะ ของเฮามักก็หรูหราไปซั่นแหละ คือแซ่บสุดยอด แล้วก็สิมียอดกฐินนำเด้อจ้า นี่ยอดกฐิน อันนี้แหละ ของแซ่บเฮา เมนูหลัก แกงหน่อไม้ กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า นี่ป่นปลาค่อน้อย อันนี้น้ำพริกเนาะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ แซ่บๆนำกันจ้า ไปแล้วจ้า